ระบบส่งเสริมการเกษตร หรือ T&V System เป็นเครื่องมือหลักในการขับเคลื่อนงานส่งเสริมการเกษตร ตามนโยบายและภารกิจของหน่วยงาน และด้วยยุคสมัยที่เปลี่ยนแปลงไป การทำงานส่งเสริมการเกษตรในอนาคต จึงต้องมีการปรับรูปแบบการทำงาน เพื่อรองรับการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนแปลงด้านเทคโนโลยี การเปลี่ยนแปลงด้านสภาพภูมิอากาศ การแข่งขันทางการค้า หรือการเข้าสู่สังคมผู้สูงวัย และด้วยปัจจัยเหล่านี้ สำนักงานเกษตรจังหวัดสมุทรปราการ จึงได้มีการพัฒนาและปรับปรุงงานระบบส่งเสริมการเกษตร ภายใต้แนวคิด Next Step ขับเคลื่อนองค์กรวิถีใหม่ ก้าวต่อไปด้วยเทคโนโลยีดิจิทัล เพื่อสอดรับในการทำงานบนพื้นที่ได้อย่างมีประสิทธิภาพ สำนักงานเกษตรจังหวัดสมุทรปราการ จึงได้มีการพัฒนาและปรับปรุงการขับเคลื่อนงานตามระบบส่งเสริมการเกษตร ซึ่งประกอบด้วย 5 องค์ประกอบดังนี้ 1. การถ่ายทอดความรู้ Training สำนักงานเกษตรจังหวัดสมุทรปราการ ใช้การอบรมประชุมผ่านระบบออนไลน์ เช่น การจัดเวทีแลกเปลี่ยนเรียนรู้หรือ DW การกำหนดประเด็นการถ่ายทอดความรู้ Training Need โดยใช้ R2R เป็นเครื่องมือ พร้อมทั้งเชื่อมโยงการถ่ายทอดความรู้เชิงประเด็นหมอพืช กำหนดเป็นหลักสูตรการถ่ายทอดตามกระบวนการโรงเรียนเกษตรกร และฝึกปฏิบัติจริงในการจัดเวทีชุมชน ในกระบวนการส่งเสริมการเกษตรเชิงพื้นที่ เพื่อพัฒนาเจ้าหน้าที่ให้มีความพร้อมในการปฏิบัติงานส่งเสริมการเกษตร 2. การเยี่ยมเยียน Visiting สำนักงานเกษตรจังหวัดสมุทรปราการ ใช้ระบบการเยี่ยมเยียนแบบผสมผสาน ทั้งแบบออนไลน์และแบบออนไซต์ โดยใช้การเยี่ยมเยียนแบบออนไซต์เป็นช่องทางหลัก และใช้การติดต่อผ่านระบบออนไลน์ ซึ่งเป็นการผสมผสานรูปแบบการทำงาน เพื่อติดตามผลการดำเนินงาน และแก้ไขปัญหาทางการเกษตรให้กับเกษตรกรอย่างมีประสิทธิภาพ 3. การสนับสนุน Supporting สำนักงานเกษตรจังหวัดสมุทรปราการได้สนับสนุนอุปกรณ์เครื่องมือ ชุดนิทรรศการ ในการจัดกิจกรรมต่างๆ เช่น การจัดคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ การจัดงานถ่ายทอดเทคโนโลยีเพื่อเริ่มต้นฤดูการผลิตใหม่หรือ Field Day การผลิตสื่อวิดีทัศน์ด้านการเกษตร ผ่านช่องทางออนไลน์ ในรายการสาระดีๆ กับเกษตรสมุทรปราการ เพื่อใช้ในการประชาสัมพันธ์ พร้อมทั้งสนับสนุนเจ้าหน้าที่ให้เข้ารับการอบรมหลักสูตรต่างๆ เพื่อความก้าวหน้าทางสายงานอาชีพ 4. การนิเทศงาน Supervision สำนักงานเกษตรจังหวัดสมุทรปราการ ได้แต่งตั้งคำสั่งนิเทศงานตามระบบส่งเสริมการเกษตรระดับจังหวัด และกำหนดในทุกๆ วันอังคารของสัปดาห์ นิเทศงานในทุกๆ อำเภอ ทั้งในรูปแบบออนไซต์และออนไลน์ เพื่อส่งเสริมและสนับสนุนการปฏิบัติงานในพื้นที่ โดยมีการให้ข้อเสนอแนะ เพื่อให้การดำเนินงานของเจ้าหน้าที่เป็นไปอย่างถูกต้องและมีประสิทธิภาพ 5. การจัดการข้อมูล Data Management สำนักงานเกษตรจังหวัดสมุทรปราการได้จัดทำข้อมูลที่มีความจำเป็น ให้เกิดความเป็นเอกภาพ เช่น ข้อมูลทะเบียนเกษตรกร การเตือนการระบาดศัตรูพืช และร่วมบูรณาการกับหน่วยงานภาคี เพื่อวิเคราะห์สังเคราะห์ โดยใช้เครื่องมือ R2R มาพัฒนางานระบบฐานข้อมูล เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการพัฒนางานประจำส่งงานวิจัย และนำมาใช้ประโยชน์ในงานส่งเสริมการเกษตรต่อไป ปัจจุบัน สำนักงานเกษตรจังหวัดสมุทรปราการ มุ่งมั่นที่จะพัฒนาให้เกษตรกรอยู่ดีมีสุขอย่างยั่งยืน ถึงแม้จะมีข้อจำกัดในเรื่องของการส่งเสริมและพัฒนาเกษตรกรในพื้นที่ เนื่องในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด-19 ส่งผลให้วิธีการนำองค์ความรู้ไปสู่เกษตรกรโดยตรงลดน้อยลง แต่ก็มีการนำเทคโนโลยีการสื่อสารเข้ามามีส่วนช่วยในการถ่ายทอดองค์ความรู้มากขึ้น ทำให้เกิดข้อค้นพบว่าเจ้าหน้าที่และเกษตรกรกลับมีปฏิสัมพันธ์ที่มากขึ้น เนื่องจากการติดต่อสื่อสารในระบบออนไลน์ ดังนั้นเพื่อให้การทำงานส่งเสริมการเกษตรบรรลุตามเป้าหมาย ระบบส่งเสริมการเกษตรจึงเป็นหัวใจสำคัญของการขับเคลื่อนงาน ที่จะช่วยให้เจ้าหน้าที่ส่งเสริมการเกษตร สามารถปฏิบัติงานได้ด้วยความมั่นใจ มีวิธีการและเครื่องมือการทำงานที่ชัดเจน และเกิดผลสำเร็จที่เป็นรูปธรรม เกษตรกรได้รับการส่งเสริม และพัฒนาที่สอดคล้องกับศักยภาพขีดความสามารถ และความต้องการที่แท้จริง ภายใต้วิสัยทัศน์ของสำนักงานเกษตรจังหวัดสมุทรปราการที่ว่า มุ่งมั่นส่งเสริมพัฒนาเกษตรกรให้อยู่ดีมีสุขอย่างยั่งยืน